ไอซ์อภิษฎาเปิดใจทุกคำครหาเมียน้อย เรื่องไม่จริงขณะท้อง สาเหตุปิดเรื่องสามี โดยไอซ์อภิษฎาเผยในรายการไทยรัฐทอล์กตอนอยู่ที่ภูเก็ต ถ้าคนอยากถ่ายรูปไอซ์กับสามีก็ให้ถ่ายได้ไม่ได้ปิด ใช่เอางี้ เราใช้ชีวิตปกติมาก แล้วคุณผู้ชายเวลาเข้าไปไหนกับไอซ์เขาชอบนะ เพราะเขาบอกว่าทำไมฉันมาคนเดียวไม่มีใครต้อนรับฉันเลย ก็บอกเขาขี้เกียจพูดภาษาอังกฤษด้วย เวลาไปไหนคนถ่ายรูปไอซ์แต่เขาน่ารักไงไม่ได้เอาไปโพสต์ มีเจอไอจีปริศนาเข้ามาคอมเมนต์ป่วน อ้างว่าใช้สามีคนเดียวกัน ด้วยข้อความ I share the same husband with Ice ณตอนนั้นเราท้องอะเราก็รู้สึกว่าใจร้ายจังเลยทำไมทำตอนนี้ ถ้าเราเป็นคนที่รับมือไม่ได้ จะมีผลกระทบอะไรกับเด็กคนนี้บ้าง เอาแค่แบบเกิดเรื่องอะไรขึ้น เราไม่ใช่พระอิฐพระปูนไม่มีความรู้สึก ต่อให้เราบอกว่าเรารับได้ แต่มันก็ต้องมีกระทบอยู่ดี ไม่มากก็น้อย โชคดีที่มีการสะสมการปฏิบัติธรรมมาทำให้เรามีสติ ถ้าใครเจอแบบนี้คงอยากจะสู้กลับอยู่แล้ว แต่ณตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติตัวเองมากกว่านี้ เขาคือใครก็ไม่รู้ และคนที่เชื่อต่อให้พูดอะไรเขาก็เชื่อไปแล้ว เราก็เป็นการแก้ตัวอะไรแบบนี้ เราเลยปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายละกัน ตอนนั้นเรารู้สึกว่าต่อให้เราชนะก็ไม่คุ้ม สิ่งที่เราจะส่งต่อไปที่ลูกเราอาจไม่คุ้ม และถ้าเรายืนหยัดแล้วรู้อะไรจริงอะไรไม่จริงมันสำคัญกว่า ขอพูดตรงนี้แล้วกัน เขาไม่เคยขอผู้หญิงคนนั้นแต่งงาน เขาไม่เคยแต่งงานกับใคร เขาไม่เคยมีลูกกับใครยืนยัน และเราไม่ต้องถามอะไรกันด้วย ย้ำอีกที เขาไม่เคยแต่งงานกันมาก่อน เขาไม่เคยมีลูกกับใคร เขาไม่เคยขอใครแต่งงาน ไอซ์มีกลุ่ม family ตอนที่เกิดเรื่องขึ้น ไลน์มันเด้งเยอะแยะไปหมด ถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรวะจริงไหม แต่ในกลุ่ม family ของไอซ์ส่งข้อความมาว่า ไม่ต้องกลัวพ่อแม่คิดมากนะลูก พ่อแม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อย่าเครียดนะลูก นึกถึงตัวน้อยนะ ไม่มีประโยคคำถามที่แบบว่าจริงไหมเกิดอะไรขึ้น เรื่องมันเป็นยังไง มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แต่เรารู้สึกเราโชคดีมากเลย ที่ได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวนี้สำหรับสาเหตุที่ไม่ได้เปิดเผยเรื่องสามีไอซ์อภิษฎาเผยว่า สามีบอกว่า luxury ของเขาคือ privacy แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันไง แต่เขาเป็นแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขา ครอบครัวของเขาทำให้เรารู้ว่าเขาถูกเลี้ยงมาแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ไอซ์ให้เขาได้คือ respect เขาให้เกียรติเขาและเข้าใจเขาว่าเราจะเอาอะไรที่เป็นหลัก อยากให้คนในโลกโซเชียลเข้าใจเราและ happy หรือเอาครอบครัวของเราเข้าใจเขาแล้วให้เขา happy